สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องคนริมโขง Channel นะครับ ตามน้องเชอรี่นะครับ ว่าจะมา ดูหนูใหญ่ โอ้ ดูเพื่อนๆ เนี่ยยังใหม่ๆ เลยนะครับเนี่ย โอ้ ดูฮะ มันทำไปได้ยังไง เนี่ย เชอรี่มันมุดถ้ำเข้าไปครับ เชอรี่ มึงไปถมให้พ่อเลย เว้ย ได้บ่ล่ะหนูน่ะ หึ ได้บ่ บ่ได้ บ่เคยได้ ไม่เคยได้อะไรเลย หึ <laughs> หนูใหญ่นะครับ หนูนา หนูพุกนะครับ หนูพุกใหญ่ มันทำรู เชอรี่มันไม่เคยได้แล้ว มันได้มันต้องเอาไปให้แล้ว มันไม่ได้ เนี่ยมันกวนเฉยๆ เนี่ย หึ ได้อยู่บ่ มันได้อยู่บ่ ฮะ ดูเวลาพูดด้วยนั่น พวน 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 มันได้อยู่บ่หนูนั่น โอ้ย ดู ดู เพื่อนมาดู อื้อหือ รูหนูแล้วก็รูหมานะครับ โอ้ เหมือนจะทำไว้คลอดลูกหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ย หนูหนีแล้วป่านเนี้ย นะครับ มันออกทางนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ย มันทะลุตรงนี้นะครับ โอ้ ร้ายมากนะ ตรงนู้น วันก่อนก็แมวคาบไปตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นลูกมัน เพื่อนๆ โอ้ จะถมยังไงวะเนี่ย ไอตัวร้ายเนี่ย มันไม่เคยได้อะไร ดูมันเนี่ย ดูมันเนี่ย จะมาล่าหนูหรือจะมาเหยียบข้าวเนี่ย ฮะ มันได้อยู่บ่หนูน่ะ บ่เคยได้ ได้แต่ของตาย ของเน่า เว้อ พูดแล้วดูมันทำหน้าทำตา นะ ดูมัน ดูมัน เพื่อน ข้าวนะครับ ปีนี้ก็เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ชาวนามีคนเดียวครับ คนเดียวนี่แหละ นาน้อยหลังบ้านนะครับ ก็คงไม่พ้นได้ตีเอาฟาดเอานะครับ ปีนี้ไปถามซื้อเครื่องสีข้าวเขาก็เกือบหลงกล ถ้าซื้อมาก็คงแอะแยะแอะแยะแหละครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นคลิปเป็นภาพสุดท้าย เป็นคลิปแรกและเป็นคลิปสุดท้ายของฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวตามฤดูของปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราจะทำนานอกฤดูนะครับ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ลองดูนะครับ เป็นข้าวเจ้า เขาว่ามันดีต่อสุขภาพ อันนี้ก็รูหนูนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเยอะมากเลยเนี่ย เนี่ยครับ รูใหม่ๆ เลยเนี่ย อันนี้เป็นรูหากินมัน มันไม่ใช่รูมันอยู่ อันนั้นก็วิธีที่เรายายข้าวไว้นะครับ เป็นการตากไปในตัว แบะๆ ออกนะครับ
เกี่ยวไม่ทัน มันขัง
แปลงทฤษฎีหลังบ้านนะครับ แปลงทฤษฎีและแปลงปฏิบัติเราอยู่ที่เดียวกัน จะไม่ทำให้มันแคบไปกว่านี้ พอแล้วนะครับ ไม่สร้างอะไรแล้ว ไอ้สิ่งที่เคยสร้างเคยปลูกก็จะถางๆ เบิกๆ คืนพื้นที่นานะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็เริ่มเป็นต้นเป็นตอแล้วครับ ทั้งหญ้าทั้งต้นไม้ ได้มะม่วงนะครับ มะม่วง มะพร้าวนะครับ ตรงนี้เป็นแดน เป็นมะพร้าวโบราณต้นหนึ่ง เอาไว้ดูนะครับ คนรุ่นใหม่มีแต่น้ำมะพร้าวเตี้ยแล้ว อันนี้เรามะพร้าวสูง แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ร่อนนะครับ ร่อนเอง มันจะไม่ติดกะลา ตัวนี้นะครับ เคยเอาลูกมันมา กำลังโตนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอม หนึ่ง สอง สาม อันนี้แฝดเลยครับ สี่ ห้า แถวนี้ห้าต้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้าต้นสำหรับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ไอเนี้ยมันตายผมเลยไปวางอีก มันเลยติดอีกครับ ก็เลยไม่เอาออกละ ให้เขาขึ้นไปเป็นแฝดของเขานั่นแหละครับ ปูก็คงไม่ได้และปีนี้ ดูนาแบบนี้ปูลึกแล้วครับ ลึกแล้ว บ่งบอกถึงความแห้งแล้งนะครับ แต่ว่าของนาผมจะไม่แล้งนะครับ เพราะว่ามีเตรียมน้ำเตรียมไว้แล้วนะครับ แต่จะจ้างรถไถเข้ามาไถให้เพื่อจะเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เพาะไว้เนี่ย เอามาโยนนะครับ หลังจากนี้เราก็จะมีทุ่งนาหลังบ้านนะครับ ช่วงฤดูแล้งก็จะมีเสียงกบเขียดร้องนะครับ อ้องแอ๊กอ้องแอ๊กนะครับ ธรรมชาติ อันนี้ก็เกี่ยวข้าวสาธิต อยู่ใกล้ๆเลยครับเพื่อนๆ วิธีการเกี่ยวข้าวนา เขาเรียกว่าหมดเลยใช่ไหม นะครับ ก็จะซางๆเอาหน่อย จริงๆข้าวเราเป็นข้าวนากอนะครับ ไม่ใช่ข้าวนาหว่าน ปัญหาของการที่จะไปตีไปฟาดเอง ถ้าเราไปเกี่ยวข้าวนาหว่านนะครับ รวงข้าวมันจะไปอยู่ในมัด แล้วเวลาฟาดมันจะเสียหาย มันจะไม่ได้ อันนี้เป็นกอคือมันสามารถที่จะแยกระหว่างลำกับรวงข้าวได้นะครับ เวลาที่ไปวางอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่มาอยู่ตรงลำมันนะครับ ปกติตัวเนี้ยมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นข้าวนาหว่าน เพราะว่ามันขึ้นไปทั่วนะครับ มันต้องใช้รถเกี่ยวอย่างเดียว ข้าวนาหว่าน เราใช้เวลาเกี่ยวมา 10 กว่าวันนะครับ พื้นที่นาประมาณ 2 งานมั้ง น่าจะถึงอยู่ 2 งานนะ เพราะพื้นที่ 1 ไร่นะครับ ทั้งที่อยู่ที่อาศัย 1 ไร่นะครับ ที่อยู่ที่อาศัยที่ทำเกษตร สระก็มีนะครับ เหมือนเขาเรียกว่าโคกหนองนาเลยนะ เราแบ่งเป็นสระ ที่อยู่อาศัยหน่อยนึง ตรงที่อยู่อาศัยก็เป็นพืชผักสวนครัว ตอนนี้เราย้ายสวนครัวไปริมโขงนะครับ นาก็เยอะหน่อย ใช้ 2 งานเลยนะครับ นานั้นก็ยูทูบเบอร์ง่วยๆมาเรื่อยๆนะครับ เพราะตั้งใจว่าจะทำช่องทำคลิป ก็โอ้ย นั่นนะครับ ยูทูบเบอร์ช่องฟ้าใส อารมณ์ไม่จอย โลกส่วนตัวสูง อ่ะ คิดถึงสมัยตอนยังน้อยนะพี่น้องเนาะ แต่ก่อน โอ้ ทำนาเยอะนะครับ แต่ก่อนทำจริงๆ เดือนหนึ่งยังไม่เสร็จเลยครับ มานอนนาริมโขงนี่แหละ สมัยก่อนมันไม่มี ก็เวลาช่วงก็ตีข้าว ตีเสร็จก็ค่อยขนกลับเข้าบ้านนะครับ ไปใส่เล้า ใส่ยุ้งนะครับ นามันทำแต่ก่อนจะมีอยู่หนึ่ง สอง มีสามนานะครับ ที่ทำเป็นหลักๆ เลยแต่ก่อนนะครับ ก็ไปทำนาไหนก็ตีข้าวอยู่นานั้นนะครับ ใช้เวลา 10 กว่าวันต่อนาหนึ่ง หลังจากวันที่เกี่ยว เกี่ยวตากมัด ขนขึ้นไปกองนะครับ แล้วก็เอาไม้ทุบ เล่นกันตรงนั้นเลย แต่ก่อนเราไม่มีรถยนต์นะครับ ไม่มีรถยนต์ ไม่ได้ต้องหาเงินไปเติมน้ำมันนะครับ ใช้จักรยานแล้วก็ใช้รถเข็น เอามือเข็นนะครับ สามารถบรรทุกข้าวได้ทีละเยอะๆ เลยนะครับ ต่อไม้ขึ้นนะครับ สมัยก่อนไม่ได้เร่งรีบนะครับ วิถีชีวิตแต่เก่า ตอนแอดมินเป็นเด็กๆ ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาขี่รถยนต์หรอกครับ พอใจ ดูนาข้างๆ ก็เกี่ยวนะครับ นาผมนี่เกี่ยวแบบหน้าแล้งเนี่ย แล้งๆ แต่นาข้างๆ ลุยน้ำเกี่ยว ดูครับ เพราะนานี้เลี้ยงปลานะครับ นะครับ อ่ะ พื้นที่ติดกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีนาน้ำเหมือนกัน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวหาปลามาปล่อยนะครับ ใส่น้ำตลอด เป็น เขาเรียกว่าเกษตรกรรม เกษตรกรรมผสมผสานนะครับ หลังจากทำข้าวก็ระยะข้าวก็ 3 เดือนเนาะ ปลาก็ได้เหมือนกัน เวลาเดียวกันนะครับ เอาให้เป็นธรรมชาตินะครับ อันนั้นเจ้าของนาปลา
นาปลานาข้าวนั่นน่ะ
นี่ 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 เดี๋ยวของผมเกี่ยวเสร็จผมก็จะทำนาไรซ์เบอร์รี่ ปลาปาก <laughs> จะ โอ้ ไม่ ไม่ เดี๋ยวจะเอาปลาขาว เพราะว่าเราทำปลาแดดเดียวอยู่ เออ นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าแอดมินทำปลาแดดเดียว เป็นปลาเศรษฐกิจนะครับ กินสดมันจะเป็นก้าง แต่ถ้าตากแดดเดียว กินได้ทุกส่วนครับเพื่อนๆ ครับ หัวมันก็ให้หมาแมวนะครับ เข้าท่า โอเค เพื่อนๆ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แนะนำได้เลยนะครับ ว่ามีอะไรดีกว่านี้ไหม แต่แอดมินว่าจะเอาปลาขาวหรือปลาปากนานะครับ แล้วเพราะเราทำธุรกิจอยู่นะครับ ธุรกิจ โอ้โห กำลังขึ้นช่องแล้วครับ กำลังแล้ว กำลังขึ้นแล้ว ทำเรื่องอะไรไม่รู้ <laughs> อ้าว ชาวนาน้อยนั่น เมื่อไหร่จะตั้งกล้องเสร็จ เมื่อไหร่จะเกี่ยว มันภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอยู่ที่เดียวกันนะครับ แต่ก็ดีครับ ปีนี้เราทำรั้วแล้วนะครับ ปีกายเรายังลำบากอยู่ อันนี้เป็นรั้วแรกของหน้าแล้งนะครับ เป็นรั้วแรกของหน้าแล้ง ปีที่แล้วหน้าแล้งก็ทำรั้ว <laughs> วุ่นวายอยู่ พอดี ไอ้แมวก็เรียกหาแม่ แมวใหญ่ มีต้นแคนะครับ ผมซื้อมา 10 บาทเพื่อนๆ มันสูงเยี่ยมเทียมฟ้า มันสูงแหละ เห็นไหม ดีกว่าไม่มีนะครับ ต้นแค แต่ก่อนมีต้นหนึ่ง แล้วมันรู้สึกว่ามันคุมนา แล้วก็ตรงนี้พื้นที่ตรงนั้นผมคืนพื้นที่นะครับ แต่ก่อนมันเป็นโครงการที่ผมจะทำกล้วยตากนะครับ ไปๆ มาๆ มันมีแต่นกมาขี้ใส่นะครับ ก็เลยคืนพื้นที่ให้เป็นที่นาซะนะครับ ไอ้ตรงคอกไก่ตรงนั้นก็ทำเป็นที่เก็บของเนาะ เดี๋ยวเราเอาน้ำมันไปราดข้างใน ไม่ให้มีงูมีอะไรนะครับ เก็บของได้ นี่ครับ ก็คือ อ้าว นาข้างๆ ก็สิแล้วแล้ว นี่ครับ
อันนั้นต้นงามๆ เป็นตะเกียวดีนะ บ่เกี่ยว
อันนี้ปลาหยังเอ่ยนี่ ปลาหยังเอ่ยนี่ จระเม็ด ปลากด ปลาปากนะครับ โอ้ นี่แหละครับ แต่ก็ยังดี มันบ่กินข้าวเนาะ <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็น ใส่โลดแล้วมันมีน้ำเนาะ เออ แม่น